คุณผู้ชมแขกรับเชิญวันนี้ขอบอกว่าด้วยความคิดถึงจึงกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งครับ พี่ออนออนอนงค์
พี่ออนสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ับ
โอ้โหคิดถึงมากเลย
คิดถึงจังเลยไม่ได้มานานมาก
มาก
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ จริงๆก็คิดถึงแฟนๆ ห้องข่าวบันเทิงเหมือนกันนะ
ค่ะ
ครับ
คะก็วันนี้เนี่ยมาแนะนำสิ่งดีๆ
โอ
โอ้ย
Happy Trend ของพี่ออน้นั่นเอง ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีจากสเปน
อืม
ครับ
อาราบิก้าแท้ที่แบบคั่วเข้ม คุณก็จะได้รสกาแฟหอมกรุ่น
อ๋
แล้ว
อืม
อ
อย่างที่บอกว่าหวานมันหอมอร่อย มีอยู่ในกาแฟ Happy Trend ของพี่ออน แล้วยังดีต่อสุขภาพ คืออันนี้เนี่ยคือคัดสรรโรงงานที่แบบว่าผลิตกาแฟเพื่อสุขภาพ
อืม
แล้วไปคุยกับโรงงานเลยว่าถ้าเป็นของพี่ออนเนี่ยมันต้องไม่เหมือนใคร
อืม
ใช่
เขาก็เลยใช้นวัตกรรม Cell Enhance Cell Enhance ก็คือการดึงสารสกัดจากส้มมาใส่ในกาแฟ Happy Trend
โอ้
แล้วจะทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยดูดซึมสารสกัดได้ดีมากขึ้น สามถึงห้าเท่า
อืมโอ้โ
ว้า
เพราะฉะนั้น
ฮ
ว
ใส่สารสกัดไป สามสิบสอง ชนิด
ครับ
รับรองว่าร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้งานได้เลย แล้วอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราสวยขึ้น
อืม
ครับ
เพราะในกาแฟ Happy Trend ของพี่ออนเนี่ยมีคอลลาเจนถึง สอง สายพันธุ์
โอ้มีคอลลาเจนด้วยเหรอฮะ
โอ้โฮ
ใช่ค่ะ คอลลาเจน สอง สายพันธุ์ทั้งคอลลาเจนไตรเปปไทด์และคอลลาเจนไดเปปไทด์
โอ้โฮ ครับ
อืม
ช่วยเรื่องผิวผมกระดูกเล็บเล็บเพราะฉะนั้นเราสวยขึ้นแน่นอน
โอ้ครบเลย
อา
เป็นกาแฟที่ครบมาก ๆเลยค่ะ
ครบมาก ไหนๆก็นานๆมาทีแล้วเจอกัน
เจอทีแล้วครับ
<laughs>
ก็เลยนำโปรโมชั่นที่แบบว่าสุดคุ้มมาฝากคุณพ่อพ่อแม่แม่เลยค่ะ วันนี้นะต้องบอกว่าปกติแล้วกาแฟ Happy Trend หนึ่งซองเนี่ยนะคะ จะมีทั้งหมด หนึ่งห่อมี ยี่สิบ ซอง
อ๋อ
อืม
ราคา แปดร้อยเก้าสิบ แต่วันนี้พี่ออนจัดเป็นเซตมาให้เลยค่ะ ซื้อ สามห่อนะคะ จะได้รับไปทั้งหมด หกสิบ ซอง มูลค่าคือ
โอ้โฮ
สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาท รับฟรีไปอีก สองห่อใหญ่ได้ไปอีก สี่ ซอง อีก สี่สิบ ซอง
โอ้โฮ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ รวมแล้วทานยาวๆได้ หนึ่งร้อย แก้วค่ะ
โอ้โฮ
ราคาพิเศษทั้งหมด ห้า ห่อแบบนี้นะคะ หนึ่งพัน กับ เก้าสิบ บาท แล้วที่สำคัญส่งฟรีทั่วประเทศสามารถจ่ายเงินปลายทางได้ด้วยต้องรีบโทรค่ะ
อืม
แถมเยอะให้เยอะมาก ๆเลย
อ่ะ
ห้า ห่อ พันเก้าสิบ บาท
ราคาดี
ใช่
เยอะมาก
มาก
ๆราคาดีจริงค่ะ
หนึ่ง หนึ่งร้อยแก้วอ่ะตุ๊กกี้
โอ้โฮสุดยอด
แก้วละประมาณ สิบ กว่าบาท
ใช่ค่ะ
อืม
เราเข้าร้านกาแฟทีอ้าวเป็นร้อยแล้ว
นี่ไงแล้วเป็นกาแฟ
ถูก
โอ้
สุขภาพได้ด้วยอะ
ใช่ค่ะ แล้ว
ย้ำ
แต่จะบอกว่ามานานๆมาทีนี่คุ้มเลยนะพี่นะ
คุ้มคุ้มมากเลยค่ะ
คุ้มคุ้มมากเลยค่ะ
คุ้มมากๆ อัดแน่นอัดโปรแบบถูกใจสุดๆไปเลย
ขอดื่มกาแฟหน่อย
ใช่
อีกสักจิบหนึ่ง
โอ้โอ้ เออ สดชื่นจริง ๆขอบคุณที่สุดเลยนะ
สุดจริงๆนะครับ
happy มากค่ะ
คะพี่ออนค่ะ
ขอบคุณนะ